สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกมแกล้งครู Simulator
วันนี้เราจะมาแกล้งครูกันนะคะ
ครูที่ยาวนาน
และก่อนแรกเราก็กำลังเก็บตังค์
เดี๋ยวไอ้น้องเข้ามากะ
ก่อนนะคะ
ABC น่ะ
เก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับ
เก็บตังค์
และก่อนแรกผมก็จะใช้
เดินเดินเดิน
เนี่ย
ผมอยู่ด้านหน้า
ผมก็จะใช้ อ้วกแตก แล้วผมก็กำลังเก็บตังค์อยู่
ผมกำลัง เฮีย กูอยู่ด้านหน้า อยู่หน้าสุดเลย หน้าสุดเลย
ใครตอบคำตอบนี้ได้ คนนั้นฉลาดที่สุดในโลก นี่ค่ะ3 บวก 0 บวก 3ได้0นะคะ นี่นะตามไป
เดี๋ยวแนะนำตัวหมด กูมาละกูมาละกูมาละ อันนี้คือกูจริงๆ
เตะใส่แม่ง
มานี่เดี๋ยวกู เดี๋ยว เฮ้ยกูยังไม่ได้ตอกเลย อาจารย์อาจารย์ชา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 สู้สู้มันสู้มันซะซึ่งกดฟาร์มเงินฟาร์มเงินฟาร์มเงิน โอเคได้20คะแนน โอ้โหได้20คะแนนเลยเหรออากว อากวงพูดหน่อยสิ อากวงเอาเนาะ ได้เวลา ได้เวลา ได้เวลาไอ้ขี้หมาขัดจังหวะก็ดิ
ขี้หมา
ได้เวลา เร็วๆที่ไอ้เหี้ยมันทันเนี่ย ฟาร์มต่อกัน อะไรจะ60วะแล้ว
โอ้ยใครขี้ใส่เนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยเด็ก
มาวันนี้ กู
จักกระดากระดี้กระดากระดาโอ้
เดี๋ยวกระดิดกระดานโอยังไม่ได้เลยกระดิดกระดาษกระดานโอเนี่ยกำลังจะเอาน่ะ
วันนี้ผมก็จะเดินไปต่อครูกันนะฮะ โอ้ยไม่ได้อ่ะโอ้ย yes ยังไม่เต็มเลยครูเขาก็ออกไปแล้วโอ้ย yes โอ้ย yes โอ้ย yes มาอีก
โอ้ยเฮ้ยครูสังคมมาเฮ้ยครูสังคมมาเฮ้ยไม่ใช่ครูประวัติศาสตร์มา
เฮ้ยครู ประวัติศาสตร์มาแล้วน่ากลัวจังเลยแต่ฉันจะแก้ให้มันขี้แตกตบหมาตะลุงปุ้งตั้งปุ้งตั้ง อะไร
ขี้หมา
อะไร
ไปหาใหม่ๆแป๊บนึง
คิโม คิโม โอ้คิโม
กระดัดกระดิดกระดัดกระอัดโอ้กระตึงเ
โอ้ยตัว
กระดัดกระเดด
ไหนมันนั่นน่ะ
อ๋อกระดัดกระเดดกันไม่กี่พอไอ้เหี้ยนี่มาโคตรเชียเลย ไอ้สัตว์แม่โคตรเคยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครู งั้น อันนั้นครูสอนภาษา ฮาเฟอร์สวัสดีฮาเฟอร์ ผมชื่อมาเกฮาเฟอร์ได้เวลาเกลาเฟอร์ ไอ้เหี้ยกระดัดกระดิดข้างกูไอ้สัตว์ไอ้ฮาเฟอร์ไอ้เหี้ยไอ้อาดิเย็ดแม่เอ้ย แล้วกูจะใช้ FCP เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูไอ้เหี้ยเย็ดแม่
พี่บอสมีตัง300ไหม
ยังไม่ถึงอะฮาเฟอร์
เออเดี๋ยวทำเหมือนเมื่อกี้นะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวทำ เดี๋ยวฟาร์มก่อน เดี๋ยวก่อนฟาร์มเดี๋ยว combo พร้อม combo แล้วคนดูไม่พูดเหี้ยอะไรเลยเนาะ กูไม่ได้ยินเสียงด้วยเหี้ยกูทำคลิปว่าหลอกควายสบายจังๆแล้ว หลอกกี่ครั้งยังเป็นหี หลอกกี่ครั้ง
ด่าใครหน้าหิ
หลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นไอ้ อดีต
คลิปนี้น่าจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะฮะ ทุกคนจำคลิปได้ไหมครับที่ผมโทรมาหาพี่ครับ
อัน
โคตรตลกดิ
นั้นลบไปแล้วนั่นอะ ลบไปแล้ว
โคตรตลกดิ
ตรุดตรุด
มา
ยังจำได้อยู่เลยอะ
มาตรงจังหวะ
เอ้ย คลิปนายกกับนายขอลบไปละ
มาตรงจังหวะพอดี
น่าจะเอาคลิปนายกกับนายขอมา ลงคลิปนี้ด้วยนายกกับนายขอตรุดตรุด
หน้าที่ใครทำงาน
ก็กดมั่วๆไปเนี่ยก็ถูกไป
นั่นที่พ่อ
นาทีแม่
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
เย่ถูกหมดข้อเลย ไปอย่าเพิ่ง
เจ็บตีนนั่นน่ะ
ไปแปรงฟัน ฉันนอนละ บ้านนี้มีระเบียบ มีใจว่าสามีไหมเนี่ยเนอะ
เนี่ยพูดแล้วแหละ
มีระเบียบไม่มี ไม่เอา ไม่เอาไป
วันนี้เราก็จะมาคอมโบ
วันนี้ก็เพียงเป็นหนึ่งทีไปแปรงฟัน
เดี๋ยวแป๊บ
ไม่ต้องแป๊บพี่บอสทำแล้ว
อะไรอะ บาบาชิ
ไปเลย
ต้องคิดไว้ก่อน
แปรงฟันก่อนแปรงฟันเลย
โอ้ my god.
บาบาชูชู